การเดินในที่สาธารณะต้องไม่รบกวนและไม่กีดขวางทางผู้อื่น และต้องใช้ความเร็วพอประมาณ เมื่อจะต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ต้องค้อมตัวลงมือวางข้างลำตัวแล้วเดินตามปกติ การเดินตามผู้ใหญ่ควรอยู่ทางด้านหลังเยื้องไปทางซ้าย เดินด้วยอาการสำรวมและรักษาระยะห่างพอสมควร ใช้มือประสานกันอยู่ระหว่างเอวหากมีการสนทนา เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้อยู่ มือวางข้างลำตัว ย่อเข่าพร้อมค้อมตัวลง จากนั้นค่อยเดินตามปกติ ถ้าหากว่าต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่กับพื้น ทั้งชายและหญิง ต้องใช้วิธีการเดินเข่า เดินคุกเข่าปลายเท้าตั้ง ค้อมตัวลงเล็กน้อย จากนั้นค่อยสืบเข่าออกจากกันทีละข้าง ลำตัวตั้งตรงแล้วเดินตามปกติ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้ว การนั่งพับเพียบคือการนั่งกับพื้น ทับขา ขาขวาทับขาซ้าย หรือขาซ้ายทับขาขวา แต่ควรเก็บปลายเท้า เบนปลายเท้าเข้าหาสะโพก โดยวางมือไว้บนหน้าขา หรือเอามือเท้าพื้น ให้นิ้วมือเหยียดไปข้างหน้า ส่วนการนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ ต้องเก็บปลายเท้า โดยเบนปลายเท้าเข้าหาสะโพก นั่งตัวตรง มือทั้งสองข้างประสานกันไว้หน้าขา การประสานมือนั้น ถ้านั่งพับเพียบขาขวาทับขาซ้าย ให้หงายมือซ้ายแล้วมือขวาคว่ำทับ วางมือบนหน้าขาซ้าย ประสานกันบนเหนือเข่าเล็กน้อย แต่ถ้านั่งพับเพียบขาซ้ายทับขาขวา ประสานมือ ให้หงายมือขวาแล้วเอามือซ้ายคว่ำทับ วางมือที่ประสานกันบนหน้าขาขวาเหนือเข่าเล็กน้อยเช่นกัน และถ้าต้องนั่งพับเพียบต่อหน้าผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมาก อาจใช้การนั่งพับเพียบโดยใช้การค้อมตัว นั่นก็เพื่อแสดงความอ่อนน้อมให้มากขึ้น โดยเลื่อนมือที่ประสานอยู่ลง ให้แขนท่อนล่างทั้งสองข้างวางอยู่บนหน้าขาทั้งสองข้าง สายตาทอดลงเล็กน้อย สำหรับการนั่งเก้าอี้โดยทั่วไป ผู้ชายให้นั่งเต็มเก้าอี้ ตัวตรง ส้นเท้าชิด ปลายเท้าแยกออกจากกันเล็กน้อย เข่าแยก ส่วนผู้หญิงก่อนนั่งให้ใช้มือจัดกระโปรง แล้วนั่งเพียงครึ่งของเก้าอี้ จากนั้นค่อยๆขยับจนนั่งเต็มเก้าอี้ ตัวตรง หัวเข่าชิดกัน หรือเหลื่อมกันเล็กน้อย การนั่งแบบนี้สามารถใช้กับการนั่งในพิธีการต่างๆได้ด้วย ควรนั่งตัวตรงด้วยความสุภาพ ไม่นั่งไขว่ห้าง ไขว้ขาหรือเหยียดขา หรือกระดิกเท้า เพราะจะดูเป็นการไม่สุภาพ และจะต้องไม่พูดคุยเสียงดัง หรือโยกเก้าอี้ การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราต้องนั่งในอาการสำรวม หน้าตรง ไม่ก้มหน้า ตัวตรง และไม่ใช้หลังพิงพนักเก้าอี้ ใช้มือประสานกันไว้หน้าขา แล้วหากถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่มีอาวุโสมาก ต้องใช้วิธีการนั่งเก้าอี้แบบค้อมตัว ซึ่งคล้ายกับลักษณะการนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ ต่างกันตรงการวางมือที่ประสาน โดยให้วางแขนทั้งสองข้างไว้บนหน้าขาทั้งสองข้าง มือประสานกัน พร้อมกับเงยหน้าเล็กน้อย วิธีการยืน รับคำสั่ง โอวาท เพลงชาติ การให้โอวาทในแถว และเพลงสรรเสริญพระบารมี ทั้งชายและหญิง ควรยืนตัวตรง หน้าตรง ปล่อยมือข้างลำตัว โดยนิ้วมือทั้งสองข้างแนบชิดติดกัน สำหรับผู้ชายควรยืนส้นเท้าชิดปลายเท้าแยก สำหรับผู้หญิงยืนส้นเท้าและปลายเท้าชิดกัน การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง ปลายเท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือทั้งสองข้างประสานกันอยู่ในระดับเอว และไม่ควรยืนชิดหรืออยู่ห่างผู้ใหญ่จนเกินไป ผู้หญิงให้ใช้ประกบมือหน้า เงยขึ้น อีกมือหนึ่งวางคว่ำทับไว้ระดับเอว ส่วนผู้ชายนั้นใช้นิ้วทั้งสิบซ้อนทับประสานกัน วางไว้ในระดับเอวเช่นเดียวกัน
โลกมันโหดร้ายแต่ฉันต้องทำยังไง ในมือมีดอกไม้แต่ลมก็พัดไปไกล แค่หันไปมอง